ครับกับ อดีตที่เคยพลาดพลั้งเพลงนี้สอนให้เรารู้ว่าวันข้างหน้ายังมีครับ ท้องฟ้าแสนจะกว้างใหญ่หนทางนั้นยังยาวไกลเมื่อตัวเธอก็เดินจากไป เหลือเพียงเราที่ต้องห่างวันเวลาที่แสนเลือนลาง กลับคืนมาเงียบเหงาอ้างว้างอย่างเคย สุดท้าย เรื่องราว ว่างเปล่า ในใจ ต้องเจอ ต้องแบก เราจะเห็น ใช่ไหม ท้องฟ้ายังอยู่ห่างไกลแล้วตัวเธอก็จากไปสายตาพลันสว่างขึ้นมา ฝนโปรยปลายผ่านไปเห็นความจริงที่ผ่านมาย้ำเตือนฉันจำเอาไว้ ทุกเวลา ถึงเวลาที่ฉันนั้นควรสงบใช้ปัญญาที่เหลือทบทวนที่ผ่านมา ให้เข้าใจ สุดท้าย เรื่องราว
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับศิษย์เก่าอีกหนึ่งท่าน
ว่างเปล่า
นะครับถามชื่อหนึ่งพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อก๊อฟครับผม
พี่ก๊อฟเป็นศิษย์เก่ารุ่นที่เท่าไหร่ครับ
รุ่น49ครับ
รุ่นที่49นะครับแล้วพี่ก๊อฟเรียนอยู่เอกอะไรครับ
วิทยุโทรทัศน์ครับ
แล้วไอที่ถือมานี่คืออะไรครับเนี่ย ฮะ ตอนที่พี่เรียนใช่ไหมฮะอันนี้ อ๋อทอ ล้นหลัง อ๋อแล้วตอนนี้พี่เป็นผู้กำกับหรือว่าเป็นนักแสดงหรือว่าไงครับ
เป็น
เป็นทีมงานในการทำละครเรื่องนี้นะครับคือตอนนี้นะครับมีทั้งศิษย์ปัจจุบันและก็ศิษย์เก่ากำลังนั่งรับประทานอาหารกันอยู่ด้านในเนี่ยพี่มีอะไรอยากจะฝากถึง ชาวนิเทศศาสตร์ของเราบ้างฮะ
อ๋อก็อยากให้ช่วยรักษาบรรยากาศงานแบบนี้นะครับปีต่อๆไปเรื่อยๆครับ ครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศในห้องประชุมกันดีกว่าครับ ขอบคุณครับ
สุดท้าย เรื่องราว ว่างเปล่า ในใจ ต้องเจอ ต้องแปล เราจะเห็น ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ท้องฟ้ายังอยู่ห่างไกลแล้วตัวเธอจะจากไปสายตาพลันสว่างขึ้นมา ฝนโปรยปลายผ่านไปเห็นความจริงได้มายังเตือนให้ฉันจำเอาไว้ ทุกเวลา
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายสัตดาโสภานะครับ เป็นประธานรหัส50นะครับ ประธานนิเทศศาสตร์ครับผม
ครับแล้วตอนนี้ขออนุญาตเรียกว่าพี่ม่อนแล้วกันนะครับ พี่ม่อนตอนนี้พี่ม่อนทำงานที่ไหนครับ
อ๋อเป็นทำงานอยู่ช่องดาวเทียมนะครับBKK TV นะครับ Sport and Sexy ผมก็นั่งเป็น director นะครับ แล้วก็มีน้องๆที่เรียนจักรเกษมด้วยกันก็เป็นช่างภาพด้วยครับผม
อ๋อครับแล้ววันนี้มางาน พิราบคืนรังวันนี้รู้สึกอย่างไรนะฮะ
อ๋อรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งนะครับที่มีงานเกี่ยวกับนิเทศศาสตร์นะครับ
เงียบกริบหมดเลยครับ
ก็ขอให้มีงานอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็
ขอบคุณเสียงตบมือครับ
ยังไงยังไงก็พี่น้องนานๆทีได้เจอกันนะครับก็อยากจะรู้จักัพี่ๆ
ท่านครับขอบคุณคร บ
อย่างผมส่วนตัวผมเรียนBC นะครับ อยากรู้จัก พี่ๆ BC รุ่น1นะครับ รุ่น2รุ่น3ผมได้ข่าวว่ารุ่นผมเป็นรุ่นที่9นะครับ อยากจะเจอพี่ๆนะครับ ผมนั่งโต๊ะหน้านะครับ ยังไงทักทายน้องๆ หรือยกมือหน่อยแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันข้างในงานครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ม่อนมากครับตอนนี้ก็เชิญด้านในงานกันเลยนะฮะ
เจ้านกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่คู่ขันบทเพลงจากใจ ชมไผ่ชมพฤกษ์เป็นลา ส่งสำเนียงเสียงธรรมชาติสร้างมาผสมกับเพลงพฤกษา ที่มาของเสียงดนตรี เรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึ และการห่วงหา ทอง ตอนนี้เรา ไร้เงาชิ้นแต่ก่อน ชุ่มชื่นกับกลายเป็นร้อน เป็นแรงละแหงละเออ ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น ยังไงที่คนชอบกัน ความร่ำรวยความยากจนแบบไหนที่คนชอบกัน มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธาร มาจากป่าสู่เมืองจากเขาสู่เมืองหล่อเลี้ยงผู้คนให้ใจ ยามนี้เราจะมาร้องเพลง เมืองนั้นมีความสิวิไล มีนกกาหากินบินวน คนหากิน เราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งามแต่คนก็งดงาม ตามใจไหลเป็นสายทาน ทุกชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับอีกพี่หนึ่งศิษย์เก่านะเดี๋ยวสัมภาษณ์ดีกว่าไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อมานะนะครับ ชื่อเล่นชื่อเด๋อเด๋อนักกระโทก
ครับพี่มานะขออนุญาตเรียกว่าพี่มานะแล้วกันนะครับพี่มานะครับพี่มานะ เป็นศิษย์เก่ารุ่นที่อะไรครับ
10 -2/4 นะวารสารศาสตร์
วารสารศาสตร์ใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้พี่มานะทำงานทางด้านอะไรอยู่ครับ
หน่วยงานของบุคคล IRC
คือตอนนี้เนี่ยมีทั้งศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันนั่งอยู่ด้านใน
เยอะมาก
เยอะมาก มีอะไรที่พี่มานะอยากจะฝากถึงชาวนิเทศศาสตร์ของเราบ้างครับ
นิเทศมันต้องสู้นะฮะเราต้องรวมแรงเป็นเดียวใจเดียวกันนะครับ ตื่นเต้นมากเลยนะฮะอย่างน้อยๆก็การรวมตัวในครั้งนี้เนี่ยอยากให้มีทุกปีทุกปีนะปีที่แล้วผมก็มาปีก่อนปีที่แล้วผมก็มา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันก่อนดีกว่าครับ
ชอบใจ ความร่ำรวยความยากจนแบบไหนที่คนชอบกัน อยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธาร มาจากป่าสู่เมืองจากเขาชะมึงหล่อเลี้ยงผู้คนได้แจ้งคนยามนี้เราจะมาร้องเพลงร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจเมืองนั้นมีคว ความศิวิไล
และมีป่าไม้ต้นน้ำลำธาร
มีนกกาหากินบินว่อน
เนื้อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน
คนหากิน
สัตว์ก็หากิน
เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ต้นไม้งาม
คนก็งดงาม
งามน้ำใจไหลเป็นสายทาน
ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบาน
มีคนมีต้นไม้
มีสัตว์ป่า
ยามนี้เราจึงมาร้องเพลงเพื่อนพ้องบรรเลง มีความสีวิไลและมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินวนเนื้อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน
คนหากิน
สัตว์ก็หากิน
เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ต้นไม้งาม
คนก็งดงาม
งามน้ำใจไหลเป็นสายทาน
ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบาน
มีคนมีต้นไม้ เราจึงมาร้องเพลงเพื่อนพ้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสีวิไลและมีป่าไม้ต้นน้ำลำธาร
มีนกกาหากินบินวนเนื้อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน
คนหากิน
สัตว์ก็หากิน
เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ก็ต้นไม้งาม
คนก็งดงาม
น้ำใจไหลเป็นสายทาน
ทุกชีวิตทุกฝ่ายเบิกบาน
มีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า
เราจึงมาร้องเพลงเพื่อของบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสีวิไลและมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเนื้อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน คนหากินสัตว์ก็หากินเราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งามคนก็งดงามงามน้ำใจไหลเป็นสายทานชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้
มีสัตว์ป่า
ครับ